ความต้องการใช้ไฟฟ้าในปัจจุบันมีเพิ่มมากขึ้น ทั้งในชีวิตประจำวันและการทำธุรกิจของภาคอุตสาหกรรมและการเกษตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการใช้แสงสว่างจากหลอดไฟฟ้าที่นับเป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิต บัลลาดอิเล็กทรอนิกส์ที่บริษัท All Information Technologies ได้พัฒนาขึ้นคือ อุปกรณ์สำหรับควบคุมการใช้งานหลอดไฟฟ้าที่มีคุณสมบัติพิเศษแตกต่างไปจากบัลลาดอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปตามท้องตลาดที่มักมีราคาสูงและต้องนำเข้าจากต่างประเทศซึ่งบัลลาดนี้จะสามารถควบคุมความสว่างของหลอดไฟบ้านได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ หลอด เราเลือกใช้ความสว่างให้เหมาะสมกับการใช้งานได้ และใช้ได้กับหลอดไฟบ้านที่ขายตามท้องตลาดทั่วไป จึงช่วยให้ผู้ใช้งานประหยัดค่าไฟลงได้มากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการใช้งานเดิม
ตอนแรกเลยเนี่ยเราคิดว่าเราจะทำหลอดไฟ แอล อี ดี มาใช้แทนฟลูออเรสเซนต์แต่ทีนี้เนื่องจากมันจะแพงมากแล้วก็แสงที่ได้มามันก็ยังไม่เท่าฟลูออเรสเซนต์เพียงแต่ว่าฟลูออเรสเซนต์เนี่ยถ้าเราสามารถหรี่มันลงได้ก็จะทำให้ประหยัดไฟฟ้าได้แล้วอะค่ะแล้วก็จริงๆแล้วบ้านเราประเทศไทยเนี่ยจะใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์กันซะส่วนใหญ่ถ้าเราสามารถมี product ตัวใดตัวหนึ่งเข้าไปช่วยให้หรี่ไฟลงแล้วก็ทำให้ประหยัดไฟฟ้าขึ้นน่าจะเป็นที่ต้องการของตลาดมากขึ้นนะคะ
อีกหนึ่งคุณสมบัติของบัลลาดอิเล็กทรอนิกส์ชิ้นนี้ก็คือ ความสามารถในการผสมสีจากหลอดไฟ ให้เหมาะกับการใช้งาน จึงเป็นประโยชน์กับภาคเกษตรกรรม ที่จำเป็นจะต้องใช้สีไฟเฉพาะ เช่นการเพาะเลี้ยงหรือฟักไข่ของสัตว์ปีก และการเพาะพันธุ์กล้วยไม้ เป็นต้น บัลลาดอิเล็กทรอนิกส์ชิ้นนี้ จึงเป็นนวัตกรรมที่ตอบโจทย์การใช้งานในภาคอุตสาหกรรมและภาคเกษตรกรรมได้เป็นอย่างดี จึงสามารถคว้ารางวัล STI Thailand Award ซึ่งเป็นรางวัลสำหรับผลงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม ที่มีความโดดเด่นและเป็นประโยชน์แก่ประเทศ ในสาขาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้เป็นผลสำเร็จ
ครั้งแรกเลยก็คือได้รับการเชิญชวนนะคะจากทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นให้ส่งผลงานเข้าประกวดกับทางสวทนก็เลยคิดว่าจะเอาตัวอิเล็กทรอนิกส์บลาดนี้เข้าไปร่วมประกวดอะค่ะแล้วก็ได้รางวัลที่หนึ่งของระดับประเทศมาค่ะถ้าภาคครัวเรือนก็ชัดเจนเลยนะคะอย่างน้อยบ้านเราก็น่าจะมีหลอดไฟอย่างน้อยก็ยี่สิบหลอดเปลี่ยนมาใช้ยี่สิบหลอดแต่ละหลอดประหยัดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าไฟเราลดลงแน่นอนนะคะแล้วก็การใช้งานที่ยาวนานมากขึ้นเรามีขยะอิเล็กทรอนิกส์น้อยลงในส่วนของภาคอุตสาหกรรมเนี่ยจะได้ประโยชน์มากเพราะว่าภาคอุตสาหกรรมเนี่ยจำนวนหลอดไฟที่เขาใช้เนี่ยจะเยอะมาก
ปัจจุบันบัลลาดอิเล็กทรอนิกส์นี้อยู่ระหว่างการพัฒนาให้สามารถควบคุมความสว่างและเปิดปิดผ่านสมาร์ทโฟนได้ เพื่อความสะดวกในการใช้งาน นี่เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมของคนไทยที่เป็นประโยชน์ พัฒนาขึ้นเพื่อเพิ่มทางเลือกในการใช้งาน ทั้งในครัวเรือนและภาคอุตสาหกรรม